สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ มาค่ะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายเบาๆกันแล้วนะคะ มาสนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ เบาๆนะคะทำได้ทุกที่เลยนะคะ คาร์ดิโอสนุกสนุกไปด้วยกันนะคะแม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะวันละนิดวันละหน่อยพอได้เบิร์นไขมันพอได้ขยับไขมันเพื่อสุขภาพของเรานะคะ ไปค่ะ วอร์มร่างกายกันเลยค่ะ แล้วก็ค่ะวอร์มร่างกายกันก่อนนะคะ น้องลิลลี่ก็นั่งให้กำลังใจแม่อยู่ข้างๆนะคะ ดัมเบลยังไม่นอนค่ะวันนี้ ดัมเบลส่วนตัวยังไม่นอนค่ะ ส่วนพี่ริยาก็ เล่นอยู่ตรงนู้นค่ะ เดี๋ยวก็มาค่ะ ดัมเบลส่วนตัวกินมะม่วงค่ะกินมะม่วง สองมือเลยใช่ไหมลูก โอเค ไปค่ะ ข้างละ20ครั้งแล้วกันนะคะ นะคะเอาวางไว้ เอาวางไว้ เอาวางไว้ค่ะ ให้เหรอ ให้แม่แม่กินด้วยเหรอคะ กินมะม่วงไหมคะ โอเคค่ะ ต่อยมวยค่ะ ซ้ายขวาซ้ายค่ะ ข้างละ20นะคะแม่กาวก็ไม่ได้นับนะคะทำวนไปค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปหาพี่แล้วค่ะ โอเคนะคะ ไปค่ะ กระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะคะ20ครั้งค่ะ เบาๆค่ะ ทำได้ทุกที่เลยนะคะ ไม่มีอุปกรณ์นะคะ เปลี่ยนค่ะ ทำวนไปนะคะ ถ้าไม่ยากจนเกินไป แต่ทำต่อเนื่องก็มีหอบนะคะ จับไปมานะคะ แม่กาวก็หาเพื่อนทำค่ะมาทำไปด้วยกันนะคะ ยืดเส้นยืดสายกันนะคะ วันละ5 นาที 10 นาที แม่กาก็แม่ลูกอ่อนนะคะเลี้ยงลูกไปด้วยค่ะ ออกด้วยไหม มาแล้วค่ะพี่วิยา ไปแอบกินมะม่วงอยู่ตรงนั้นจ้ะน้องลิลลี่ นิดๆหน่อยๆก็หอบ นั่งรอก่อนเดี๋ยวแม่ทำให้
แม่ทำไม
น้องกินมะม่วงพี่อยากกินอะโวคาโดจ้ะ กินก็ไม่เหมือนกันละ เพื่อนๆพอมีเวลาก็
แม่ไม่ชอบกินอัปเปิ้ลหรอก
ทำวนไปเลยนะคะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะ
แม่ยังไม่กิน
แม่ก็ทำวนไปจ้ะ
อัปเปิ้ลหรอก
บ๊ายบาย
แม่ยังไม่กิน